สวัสดีครับอาร์ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โต้งสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ครับ อาร์ตนี่อายุเท่าพิธาใช่ไหม
เช้านี้ ผมเท่าพิธาครับเอ่อเหมือนจะมากกว่าพิธาปีหนึ่งแต่ว่ารุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันละห่างเดือนห่างเดือน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าถามนิดนึงเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าคนคนในยุคปัจจุบันเนี่ย
ห่างเดือน ครับ
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของบุคลิกภาพของผู้นำโดยเฉพาะผู้นำประเทศยังไงบ้างอาร์ต เราไม่เจาะจงนะว่าแพทองธารนะไม่เจาะจงนะ
คือผมมองว่า ไม่เจาะจงไม่เจาะจงแต่ว่าผมว่าเอ่อคนรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะมองถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพอะฮะที่
ไม่เจาะจง อ่า
ที่ไม่ไม่ยึดติดกับอะไรเลย
อืม
มองแบบนี้นะพี่โต้งหมายถึงว่าไม่ยึดติดนี่หมายถึงว่าไม่ต้องมีหลักเกณฑ์หลักการ
อืม เฮ้ย
ใครก็ได้อ่ะจริงๆผมมองแบบนี้ใครก็ได้ที่ที่ฉันชอบ
เอาอย่างนั้นเหรอ
นี่หนักเลยนะถ้าใช้คำว่าใครก็ได้ที่ฉันชอบนี่หนักเลยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยภูมิความรู้ขออภัยคำว่าภูมิความรู้เนี่ยไม่ใช่เป็นการ
หนักสิ
บูลลี่ไม่ใช่เป็นการดูถูกดูหมิ่นกันนะ
เออใช่
แต่มันหมายถึงว่าดัชนีชี้วัดความรู้ความสามารถเพราะคนเราเนี่ยจะจะมีความสามารถได้ต้องมีความรู้ก่อนใช่ไหมฮะมีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์
อืม ใช่
และสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของภาวะการตัดสินใจภาวะความเป็นผู้นำเพราะว่าการเป็นผู้นำมันต้องตัดสินใจ
อืม ใช่
การเป็นผู้นำมันต้องมองให้ครบองค์ประกอบครบด้านนะพี่คือมองทุกมิติอ่ะมันไม่ได้มองแค่มิติงานอย่างเดียวนะมองในมิติของตัวเราเองด้วยผมมองว่าคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมองไปถึงเรื่องของหลักธรรม
อืม
ว่าคนที่เป็นผู้นำมันนะคนคนนั้นน่ะเขาจะซาบซึ้งหรือว่ารู้และเข้าใจในเรื่องของหลักธรรมต่างๆหรือไม่
เออ อืมครับ
ธรรมในที่นี้หมายถึงธรรมชาติก็จริง
ธรรมะธรรมชาติ
เอ่อธรรมะธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่เรื่องของการเมืองการปกครองการบริหารจัดการต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาติธรรมชาติของอุปนิสัยของคนธรรมชาติของความเชื่อของคนเนาะพฤติกรรมของคนมันสำคัญไม่ใช่หมายถึงว่า
อืม
คนไทยประชาชนคนไทยแต่มองไปถึงประชาชนนอกประเทศของเรา
อ่า ครับ
เพราะประชาชนนอกประเทศของเราก็หมายถึงว่าพวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะเป็นผู้นำด้วยพี่โต้งเข้าใจปะผมพูดถึงคนเลยนะ
อืม เข้าใจ อ่า
คือถ้าเกิดว่าไม่ศึกษาธรรมะ มันลำบากอะพี่โต้งเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเราต้องยอมรับมันเอาแค่ง่ายๆเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มประเทศอะไรอย่างพวกเราเนี่ยฮะ
อืม
ดี เอ็น เอ ก็ไม่เหมือนกันละ
อืม
รูปร่างหน้าตาใช่ไหมครับความคิดความชอบมันไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคน
มันเหมือนกับว่าเราต้องทำความเข้าใจเขาหรือเปล่า
ถูกเราต้องทำความเข้าใจเขา การทำความเข้าใจคนมันก็เหมือนกับการที่เรา รู้ทั้งธรรมและถึงธรรม
อ่า ครับนี่คือธรรมะนะ
ธรรมะคือมันต้องรู้หลักธรรมะก่อนไงพี่โต้ง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลง ด้วยอะไรด้วยปัจจัยอะไรนึกออกไหมฮะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอรู้เรื่องของหลักธรรมแล้วเนี่ยมันก็จะถึงธรรมแต่การถึงธรรมต้องปฏิบัติธรรมด้วยต้องปฏิบัติด้วยพี่เราเห็นว่าภาภาวะความเป็นผู้นำในยุคปัจจุบันเนี้ย
อืม อืม
น่าเป็นกังวล
ครับ
น่าเป็นกังวลนะมองไปถึงหน่วยงาน ราชการหน่วยงานภาครัฐก่อนแล้วกันพี่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยผมก็เห็นว่าทางหน่วยงานภาครัฐแต่ละหน่วยเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยกพเนี่ยเขาจะมีโครงการที่จะให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยฮะหมายถึงว่าไม่ได้ผ่านชุดประสบการณ์อะไรมามากมายเนี่ยแต่ว่าไปเหมือนว่าต้องเข้าโครงการ
อืม
เข้าคอร์สเข้าโครงการอบรมซึ่งในการอบรมเนี่ยมันไม่ใช่มานั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วก็มีครูบาอาจารย์มาอบรมแต่หมายถึงว่าโครงการอบรมที่คุณต้องลงมือทำต้องไปสัมผัสงานบริหารจริง
อืม ครับ
ต้องไปเจออะไรเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจริงๆต้องเรียนรู้ต่างๆเลยเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะเอ่อ
อืม
up เขาเรียกว่าเป็นการ up skill แล้วก็ข้ามห้วงเวลาพี่โต้งอย่างเช่นสมมุติว่าในห้วงเวลาเนี่ย สี่ห้า ปี เขาก็จะมีการ up level ของหน่วยงานภาครัฐเนาะของของบุคคลน่ะเออ
อ่า
up up ระดับ up อะไรกันก็ว่าไปขออภัยผมผมไม่แน่ใจว่าเขา up กันในห้วงเวลากี่ปีที่สามารถทำเพิ่มปรับระดับอะไรกันได้ประมาณนี้นะครับ
อ่าอ่าครับครับ อืม
แต่ว่าไอ้โครงการนี้มันคือโครงการลัดนะ คือลัดไปไม่ต้องเสียเวลามากแต่พี่โต้งเชื่อไหมครับว่าผมยอมรับในเรื่องของความรู้ความสามารถนะ
อ๋อ อืม
ของคนรุ่นใหม่นะฮะอายุน้อยๆแต่ว่าพอไปเข้าร่วมอบรมสักพักสักระยะนึงเนี่ยคือคนเรามันมันเรื่องสมองเรื่อง ไอ คิว มันเรื่องหนึ่งมันต้องแยกกันนะคือยอมรับในเรื่องของในเรื่องของ
อืม ใช่
ความความสามารถ แต่อีกด้านหนึ่งของ อี คิว เนี่ยไม่ได้เลยพี่โต้งไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้
อืมไม่ได้
อี คิว นี่ไม่ได้เลยครับแยกแยะแยกแยะผิดชอบชั่วดีแยกแยกแยะกาลเทศะไม่ได้เลยเราก็ต้องยอมรับแหละพี่โต้งสมมติว่าเป็นนักรบสักคนหนึ่งอ่ะโอ้รบเก่งมาก
เออ อืม
สามารถที่จะไปจัดการข้าศึกศัตรูได้เก่งมาก แต่ไม่มีแต่ไม่มี อี คิว อ่ะพี่โต้ง
อืม
คือรู้ขออภัยเมื่อกี้นี้ผมขอเอาเอาคำนั้นกลับคืนนะไปสู้รบปรบมือกับข้าศึกได้เก่งมากไม่ใช่คือผมจะบอกว่ารู้กลยุทธ์และวิธีในการรบรู้ว่าจะต้องใช้อาวุธยังไงรู้ว่าจะต้องใช้ท่าทางอะไรยังไงแต่พอลงสนามรบจริงเนี่ย
อืม อืม
เรื่องของ อี คิว ไม่มี ไม่สามารถที่จะประเมินค่าศึกได้ไม่สามารถที่จะอะไรได้เลยเพราะว่าเขาไม่มี
อ๋อ
อี คิว อ่ะเขาบริหารจัดการตัวเขาเองแล้วก็บริหารจัดการปัญหาข้างหน้าไม่ได้เลย
ครับ อืม
พี่โต้งเข้าใจว่ามันเลยกลายเป็นสังคมที่ เกิดความเสื่อมทรามเกิดความเสียหายขึ้นมาจากพฤติกรรมของของบุคคลในองค์กรนั้นๆโอ้คนนี้เก่งนะคนนี้จบด็อกเตอร์มานะเอ้ยคนนี้น้องคนนี้เก่งนะน้องคนนี้เนี่ยโอ้โหเพิ่งทำงานไม่กี่ปี
เออ อืม
up level ตัวเองเนี่ยไปสู่ขั้นของผู้บริหารได้แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเสื้อผ้าหน้าผม ไม่ผ่านเลยพอคุณต้องไปเข้าไปอยู่รวมกันคือเราต้องถามอะพี่โต้งมนุษย์เราอะใส่เสื้อผ้าทำไม
อ๋อ อืม
ใส่เสื้อผ้าทำไมเอาเริ่มจุดเริ่มต้นก่อนใส่เสื้อผ้าเพื่อที่จะปกปิดร่างกายเริ่มมีอารยธรรมไงต้องปกปิดร่างกายแต่ในสมัยอดีตตอนที่รู้ว่าจะต้องมีอารยธรรมต้องปกปิดร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงอะไรก็ได้มาปกปกปิดปิดใช่ไหม
อา อืม ใบไม้อะนะ
เออใบมงใบไม้อะไรพวกนี้อะไรเอามาพันเอามาห่อตัวเองเพื่อที่จะปกปิดร่างกายให้ให้เรามีความสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์โดยทั่วไปเพราะเราเป็นมนุษย์เรามีพัฒนาการทางความคิด
<chuckles> อา ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมีละเริ่มมีการวางวัฒนะวางจารีตวาง
อืม
วาง pattern วางอะไรต่างๆไปเข้าสังคมควรจะแต่งตัวแบบไหนอยู่บ้านแต่งตัวแบบไหน
อืม
ไปโรงเรียนแต่งตัวแบบไหนนึกออกไหมฮะพอเติบโตขึ้นมาทำงานแต่งตัวแบบไหน
อา ครับ
มันจะต้องมีอารยธรรมในเรื่องของการแต่งกายมันมีทุกประเทศนะพี่โต้งเรื่องอารยธรรมการแต่งกายมันมีหมดแล้วฮะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันไม่ใช่แค่เรื่องของรสนิยมความชอบอย่างเดียวนะพี่โต้งแต่มันต้องรู้จักกาลเทศะ
อืม ครับ
ถูกต้องตามกาลเทศะกาลเทศะในที่นี้มีอะไรบ้างอากาศ อากาศเป็นยังไงเฮ้ยประเทศบ้านเมืองที่เราอยู่อากาศเป็นยังไงเอ้ยเดินทางไปต่างประเทศอากาศเขาเป็นยังไง
อืม อา
อันนี้มันก็สำคัญคือทุกที่มันต้องกาลเทศะให้ถูกต้อง แต่ว่าพอเราเห็นนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยโหแม้แต่กระทั่งว่าการออกไปทำงานเนี่ยมันมีแฟชั่นเหมือนใส่ชุดนอนนะ พี่โต้งเคยเห็นป่ะเราจะเห็นน่ะคือขออภัย
อ้าวเหรอ คุ้น ๆอยู่คุ้นๆอยู่ <chuckles>
ต้องต้องต้องทักไปถึงคุณสุภาพสตรีแล้วกันว่าส่วนใหญ่คุณสุภาพสตรีผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแฟชั่นเยอะกว่า
เออ
ตอนนี้นี่การออกจากบ้านของคุณผู้หญิงเนี่ยบางทีเรานึกว่าลุกจากเตียงแล้วก็ออกจากบ้าน อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ได้บูลลี่นะครับเป็นการวิเคราะห์ว่ามันเหมือนอย่างนั้นจริงๆแล้วพอเรามองอ่ะพี่โตมาคิดเยอะนะบางคนไม่รู้แฟชั่นอ่ะสมมุติอย่างผมเนี้ยจริงๆผมผมก็เป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยตามแฟชั่น
เออ อืม ครับ
แล้วผมก็คิดว่าผมก็จะคิดว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้คือหนึ่งเลยผมจะคิดก่อนเลยว่า สกปรกหรือเปล่าไอ้ขออภัยนะ
<chuckles>
ใส่ชุดนอนมานี่โอ้โหลุกมาจากที่นอนสกปรกหรือเปล่า
น้ำไม่อาบ อะไรเงี้ยนะ
ผม
น้ำท่าไม่อาบฟันไม่แปรงเออ
น้ำไม่อาบหรือเปล่าเอ๊ะเออ อะไรอย่างเงี้ยพี่โต้งนึกออกไหม
ครับ
การขยุมหัวอีกอะขออภัยผมไม่ได้บูลลี่ขอย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าไม่ได้บูลลี่ฮะแต่อยากให้คิดภาพตามว่า
มันอาจจะเป็นความชอบของเขาหรือเปล่า
ทำไม ความชอบไม่มีใครว่าครับผมถึงได้บอกไงรสนิยมไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าแต่รสนิยมของคุณจะไม่ถูกตำหนิติเตียนจะไม่ถูกการพูดถึงจะไม่ถูกให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้าใจผิดในตัวคุณเนี่ย
เออ <chuckles> อืม อืม
มันอยู่ที่กาลเทศะ
กาลเทศะ อืม
มันอยู่ที่กาลเทศะจริงๆทำไมแพลตฟอร์ม pattern pattern การแต่งกายไปหน่วยงานราชการ
ครับ
คนที่เป็นข้าราชการทำไมไปทำงานจะต้องแต่งกายให้มันดูสุภาพเพราะอะไรครับเพราะนี่คือความน่าเชื่อถือไงพี่ต้องเอาจริงๆลองดูเหอะฮะลองสมมุตินะไม่มีกฎไม่มีระเบียบเลยเนี่ยไปเลยคุณจะไปทำงานในหน่วยงานราชการเอาในหน่วยงานเอกชนก็ได้ยังไม่ต้องไปถึงราชการเอาเอกชนเนี่ยชิคชิคคูคูกระบูกระบี้อะไรกันแบบนี้ฮะคุณใส่ไปแฟชั่นเหมือนคุณใส่ชุดนอนไปคุณอะไรไปผมถามว่าความน่าเชื่อถือมีไหมมันไม่มีหรอกพี่โต้ง
อา เออ อืม
มันจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือเรื่องของการแต่งกาย
อืม
ที่มันจะวัดค่าได้ว่าตัวเราเนี่ยถูกฝึกฝนมีระเบียบวินัยมากเพียงใดนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เออนึกออกไหมอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับคราวนี้เนี่ยสองผลที่มันได้มามันคือมุมมองของคนที่มองคุณอยู่
อืม
ไอ้คำว่ามองตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย
อ๋อ
ยังไงก็ตามพี่โต้งมันยังมีมันยังมีทุกสังคมยังมีทุกกาลเวลาในภายภาคหน้าคำคำนี้ก็ยังใช้ได้เพราะคนเราเนี่ยความมั่นใจความมั่นใจของคนเราคนหนึ่งอะพี่โต้งเจออาร์ตขึ้นมาเจออาร์ตก่อนยังไม่รู้ว่าอาร์ตมีความรู้ความสามารถอะไรแต่เจอผมก่อนอย่างพี่โต้งมันก็ต้องดูตั้งแต่ภายนอก
อืม
ถูกไหมเพราะจิตใจเนี่ยมันต้องศึกษากันไปใช่ไหมฮะแต่ต้องดูตั้งแต่ภายนอกก่อนเฮ้ยคนนี้มันมีบุคลิกภาพที่แบบว่าเอ้ยสามารถมาทำงานให้กับเราได้ไหมอันนี้แหละมันคือผลมันคือผลที่ว่าทำไมจะต้องมีกฎระเบียบวินัยเรื่องของการแต่งกาย
ครับ อืม
มันคือเรื่องของการยอมรับนี่ขอยกตัวอย่างอีกคนนึงเลยฮะเพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะเป็นผู้นำของประเทศท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับผมเห็นตอนนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการ
นะ เครื่องแต่งกายใช่ไหม?
วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งกายของท่านความจริงเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์การแต่งกายของนายกรัฐมนตรีของเราคนปัจจุบันเนี่ยคือมีมานานแล้วมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันมีมาโดยตลอดคือผมก็จะบอกว่า
อา ใช่ เออ เดี๋ยวนะอาร์ตพี่กำลังนึกนึกเปรียบเทียบดูสมัยยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ย
คนวิพากษ์วิจารณ์ฮะ
ไม่ค่อยมีใครวิพากษ์วิจารณ์เท่าไรนะ
เฮ้ยผม
เรื่องการแต่งกายนะ
แต่ผมชื่นชมนะผมชื่นชมผมชื่นชมคุณยิ่งลักษณ์
ดูเหมาะสมนะเออ
ในเรื่องของการแต่งกายผมคือเขาทำให้แบบว่าให้ดูคนเราอ่ะพี่โต้งมันมันไม่ใช่คำว่าทำผมให้แก่แต่มันหมายถึงว่าทำผมให้มันดูน่าน่าเกรงขามน่าเคารพอ่ะพี่โต้งเราต้องยอมรับนะเออเหมาะสมกับตำแหน่งเราต้องยอมรับนะพี่โต้งไอ้คำว่าเด็กคำว่าสาวคำว่าหนุ่มเนี่ยทุกคนอยากทุกคนอยากมีล่ะพี่โต้งแต่บางทีอ่ะพอเราเห็นน่ะสมมติหัวหน้างานเราหรือว่าผู้บังคับบัญชาเราเนี่ยคือทำตัวไม่ได้มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม เหมาะสมกับตำแหน่งอะนะ อืม อืม
ให้น่าเคารพเกรงขามอ่ะแล้ว
อืม
หลายคนบอกโอ๊ยผู้ใหญ่ก็ไม่น่าเคารพเป็นใครอย่างบางคนบอกว่าโอ้โหแก่อายุเยอะอาวุโสแต่แค่อายุหรือมันก็มีคำเปรียบเปรยแต่เราต้องยอมรับจิตลึกๆของเราพี่โต้งเราไม่มีวันที่จะไปยอมกับเด็กกระโปโลเด็กวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น
อืม ครับ
เราไม่มีวันที่ใจนี่หรอกพี่โต้งจริงๆในภาวะความเป็นผู้นำนะ
เออ
เออแต่ถ้าเรื่องอื่นกันกันอีกเรื่องนี่มันคือนี่มันคือธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
เราไม่มีวันที่เราจะไปแบบอยู่ดีๆเราจะไปเชื่อเด็กคนหนึ่งได้หรอกเรายกเด็กคนหนึ่งให้มาเป็นผู้นำให้มาดูแลจัดการบริหารทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าเราจะไม่มีความมั่นใจไม่มีความไว้วางใจเพราะว่ายังไงนะด้วยพฤติกรรมของมนุษย์ด้วยธรรมชาติของมนุษย์เราจะต้องให้การยอมรับกับเรื่องของประสบการณ์
ครับ
จริงๆพี่โต้งคือเราไปเจอเด็กคนนึงเราถามทางเด็กกับพี่โต้งบางทีมันก็คิดเหมือนกันนะมันจะบอกถูกหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะอะไรถูกป่ะเพราะเราก็จะรู้สึกเนี่ยเออแต่บางบางเรื่องมันเอามาวัดกันไม่ได้แต่บางเรื่องเนี่ยมันเอามาวัดกันได้เราโชคดีที่เรามีผู้นำให้วิพากษ์วิจารณ์แต่ผมว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันมันต้องไม่ได้ใช้อารมณ์อ่ะพี่โต้งมันต้องไม่ใช่เออมันต้องมีขอบเขตด้วยแล้วมันต้องไม่ใช้อารมณ์ที่แบบว่าอารมณ์รู้สึกเอ่อหมั่นไส้
อืม อามันต้องมีขอบเขต ใช่ อา
เกลียดชังแต่เราแต่ถึงเวลานี้เราต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเหตุและผล
อืม
ผมถามว่าการสิ่งต่างๆที่นายกรัฐมนตรีหญิงของเราคนที่สองเนี่ยคนปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยโดยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแต่งกายเนี่ยควรไหมผมว่าควรนะ
อ้าวควรสิ
ควรที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์
อย่างที่เราคุยกันตลอดเนี่ยอาร์ต ถ้าสมมุติว่าเธออยู่ในสถานะของการเป็นแพทองธารชินวัตรเนี่ย
ครับ
เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์เธอไม่ได้
ไม่มีใครว่า ไม่มีใครว่า
ใช่ไหมแต่นี่คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันค้ำหัวอยู่นี่ไง
ไม่มีใช่ครับ
อืม
ถูกต้องครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตำแหน่งนี้มันคือหน้าต่างมันคือภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ใช่
นักนักลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยจะมาลงทุนในไทยเนี่ยเขาไม่ได้มองนะเขาไม่ได้มองนะว่าคุณมีเงิน
เออ
เขาไม่ได้มองนะว่าผู้นำประเทศไทยเป็นเป็นคนรวยมีฐานะดี
ครับ
เออใส่รองเท้าแบรนด์เนมคู่ละเป็นแสน
อืม
ล่าสุดเห็นสี่แสนได้ป่ะผมไม่แน่ใจเขามาถอดไอ้นี่กันดู
ไม่รู้ ไม่แน่ใจ
เออไอ้ไอ้รองเท้าผ้าใบอันนั้นน่ะผมก็นึกว่าคู่ละคู่ละไม่กี่ร้อย
เออ
อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่เราก็จะบอกว่ามันก็มีทั้งหลักร้อยจนไปเพิ่งรู้ว่าเขามีถึงหลักแสนพี่โต
ครับ อืม
เออแล้วมันได้อะไรอ่ะพี่โตมันได้แค่มองว่าอ๋อคนนี้มีเงินแต่มันก็อีกสองมุมนะไอ้คำว่ามีเงินเอาเงินมาจากไหนในภาวะความเป็นผู้นำมีอำนาจเอาเงินมาจากไหนกับอีกอันนึงอ๋อเป็นลูกของสทรเขามีเงินเขามีธุรกิจเขามีอะไรกันไปใช่ไหมฮะเออมันก็เป็นเสียงซุบซิบนินทา
อืม
แต่การตัดสินใจการยอมรับความน่าเชื่อถือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของเงิน
อืม
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าราคาแพงขนาดไหน แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมีกาลเทศะ คุณมีภาพลักษณ์นะผมผมไอ้คำว่าภาพลักษณ์นี่อีกเรื่องนึงแต่หมายถึงว่าภาพลักษณ์เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของกาลเทศะ
เออ
การตัดสินใจ
ครับ
ภาวะความเป็นผู้นำ เฮ้ยมันเกี่ยวข้องนะพี่โต้ง
เกี่ยวสิ ไม่เกี่ยวได้ยังไงเออ
เอาจริงๆมันเกี่ยวนะคืออย่างผมอย่างเงี้ยฮะให้ผมเข้าสมมติเข้าไปเอ่อทำงานอะไรดีล่ะไปประชุม ในฐานะของในฐานะของตัวแทนสื่อแล้วกันนะหรือในอ่ะหรือในฐานะตัวแทนของการเมืองแล้วกัน
อา
แล้วผมใส่ไปอย่างเงี้ยพี่โต้งเสื้อยืดกางเกงยีนหนีบรองเท้าแตะไปสักคู่นึงแต่รองเท้าของผมที่ผมเป็นรองเท้าสวมหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้แต่ว่าเป็นราคาที่มันแพงอ่ะ ยังไงเขาก็มองพี่โต้ง มันก็ไปเทียบกับรองเท้าราคาเป็นหลักแสนหลักหมื่นเนี่ยไปเทียบกับรองเท้าราคาหลักพันที่มันถูกกาลเทศะ
อืม
มันก็เทียบกับเขาไม่ได้นะ
เทียบไม่ได้ คนละอย่างกันเลย
เอาจริงๆเอาจริงๆมันเทียบไม่ได้นะผมเห็นสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนเนี่ยภรรยาของคุณสีจิ้นผิงเนี่ย เห็นไหมครับ
อา ครับ
คือแต่งกายเนี่ยในการแต่งกายเนี่ยเรียบหรูแต่ในความเรียบหรูสวยงามแล้วเนี่ยพี่โต้งมันซ่อนเร้น แอบแฝง
อืม
ไว้ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์จีน
เออ ใช่
มีอัตลักษณ์มีมีกลิ่นอายของความเป็นจีนของความเป็นชนชาติของเขา
ครับ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นได้ว่าเขามีเขามีปัญญาประดิษฐ์
เออ ของเรานี่งงเหมือนกันนะพอเห็นหน้านะ ใส่ชุด
ของเรางงๆไง
มันมีทั้งอิตาลี มีทั้งฝรั่งเศส มีทั้งอังกฤษ มีอเมริกา อยู่ในร่างคนคนเดียว
ไม่ คือเอ่อปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเป็นเหมือนทำตัวเยี่ยง คนที่เป็นชนชาติที่ไม่มีอัตลักษณ์
อา
ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นชนชาติเป็นเมืองขึ้นคนอื่นเขาแล้วกัน
อือ ๆ ๆ
แต่งตัวเยี่ยงแบบว่าเหมือนกับเป็นโอ้เราวัฒนธรรมมาเยอะไงเพราะว่าประเทศของฉันเนี่ย เออไปเป็นเมืองขึ้นหรือเปล่าถูกล่าอาณานิคมไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะทั้งร่างกายไม่มีอะไรในในความเป็นในความเป็นไทย
อา เป็นไทยเลยอืม
อ่ะเดี๋ยวคนดูบอกว่าเอ้ยคุณอาร์ตพูดแบบนี้ไม่ถูกนะเพราะเห็นไหมว่าเสื้อของเขาเนี่ยมันก็มีความเป็นไหม มีความเป็นลวดลาย แต่ผมถามว่าถ้าคิดแค่นั้นน่ะมันก็เหมือนกับคนเราที่ใส่ชุดอะไรที่มันไม่มันไม่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติแล้วก็ไปเจอผ้า เอ่อผ้าเช็ดหน้า
อา
ลายไทยหรือว่าไปเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาแปะแค่นั้น
อืม
มันไม่คนเราอ่ะพี่โต้งเรื่องการแต่งกายมันสะท้อนให้เห็นถึงรสนิยมสะท้อนให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำสะท้อนให้เห็นหลายๆเรื่องเลยความน่าเชื่อถือ
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าเราอย่างอย่างนายกของเราเนี่ยประกาศนักประกาศหนาว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำซอฟต์พาวเวอร์ต้องการอยากจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยออกไปสู่สายตา
อาใช่
ชาวโลก มันไม่ได้พี่โต้งมันไม่ได้คุณ เวทีนี้มันไม่ใช่เวทีเด็ก มันไม่ใช่เวทีของการที่แบบว่าเอ้ยคุณไปวิ่งเล่นคุณ
อืม
คุณไป โอกาสนะพี่โต้งมันต้องเอาโอกาสที่ได้มาเนี่ยเพื่อให้ได้อะไรที่หลากหลายของประเทศของเรา
ครับ
ของประเทศของตัวเองที่ในฐานะตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทน ของประเทศเนี่ยไปเนี่ย
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายกิริยาวาจามารยาท สมอง
สมอง อืม
ยังไม่รวมอีกนะความคิดความรู้ความสามารถ วิชั่นของความเป็นผู้นำยังไม่รวมนะพี่โต้งแต่นี่คุณสอบตกตั้งแต่แรกเริ่ม ผมไม่รู้หรอกผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงแต่ว่าเราเห็นว่าพฤติกรรมพฤติกรรมทางความคิด
อืม
ทางทางสมองเนี่ย ตอนที่คุณอยู่ในประเทศเนี่ยมันก็ไม่ผ่าน
อืม
คิดหลายๆเรื่องมันก็ไม่ผ่านไอ้สิ่งที่คนเขาบูลลี่คุณเนี่ย ไม่ว่าจะการถือ iPad ไม่ว่าจะการอะไรใดๆก็แล้วแต่หรือว่าการปรามาสคุณว่าเอ้ยคุณไม่กล้าตอบนักข่าว
ครับ
คุณหลบนักข่าวเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็เป็นดัชนีชี้วัดในเรื่องของความรู้ความคิดความสามารถของคุณแล้วล่ะ
อืม
ว่าเอาแค่เรื่องของความคิด สู่การที่จะคุณจะกลั่นกรองความคิดของคุณออกมาเป็นข่าวเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลยแต่อันนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหหลายอย่างเลยผมว่าสอบตกมากๆมันสอบตกอะพี่โต้งผมไม่รู้จะพูดยังไงใครจะมาเถียงกับผมบอกว่าเอ้ยอามันก็แค่เรื่องการแต่งกายก็น่ารักดีก็เป็นสุภาพสตรีที่ดูแต่มันไม่ได้พี่โต้งขอโทษนะครับ
อืม ครับ มันแก้ไม่ได้เออ
เลียงเนี่ยภาวะแต่ผู้นำเนี่ยเลียงข้างกษัตริย์ของบรูไน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเลียงเอ่อท่านยืนเนี่ยท่านยืนเนี่ยข้างกษัตริย์ของบรูไนด้วยซึ่งซึ่งเอ่อเขาปกครองโดยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถูกไหมฮะก็คือพระมหากษัตริย์ของเขาเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ที่ใส่รองเท้าประหลาด ๆอะนะ ใช่ ๆ ๆ อืม
ใช่ไหมฮะเขาก็มาด้วย ไม่ให้เกียรติตัวเอง
อืม
ไม่ให้เกียรติสถานที่ และยังไม่ให้เกียรติบุคลากรบุคคลที่เขาก็มีภาวะความเป็นผู้นำแล้วเขาต้องไปร่วมประชุมด้วยอ่ะสุดท้ายแล้วมันคืออะไรครับพี่โต้ง
อืม
สังคมรังเกียจ
นั่นแหละ
นี่คือสิ่งที่ทุกๆคนต้องระมัดระวังนะเราจะเก่งเราจะโอ้โหสุดยอดขนาดไหนแต่เวลาคุณเข้าสังคมอ่ะ คุณอย่ากลายเป็นคนที่สังคมรังเกียจ
ครับ
สิทธิเสรีภาพมีได้ทุกคนครับแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎกติกา
อืม
กาลเทศะในแต่ละพื้นที่คุณอย่าใช้สิทธิเสรีภาพในการที่คุณอยากจะทำอยากจะอะไรแล้วมันแสดงออกถึงความไม่มืออาชีพ
ครับ ครับ
ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่รู้จักกาลเทศะใดๆของคุณและสุดท้ายพอคุณกระโดดเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆเนี่ย มันจะกลายเป็นสังคมนั้นๆเนี่ยรังเกียจคุณอันนี้ต้องระวังครับ
อืม ครับ
ขออภัยไม่ได้เป็นการบูลลี่นะอันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไซเบอร์บูลลี่แต่เป็นการที่เรามาพูดกันให้เห็นให้คนเข้าใจว่าทำไมในสังคมเนี่ยมันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ไปถึงขั้นการบูลลี่การด่าทอซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะพี่โต้งกับการด่าทอกับการอะไรเพราะว่าอันนั้นน่ะมันมันเป็นแค่สมองไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่มีเชิงซ้อนอ่ะแต่มันเป็นแค่เห็นภาพปุ๊บแล้วด่าเลย
ครับ อืมๆ
แต่เราก็อยากว่าถ้าเราด่าแล้วเนี่ย เรามานั่งวิเคราะห์กันดีกว่าว่าทำไมถึงต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักขนาดนั้น
อืม ครับ
อะไรที่มันเกิดการสูญเสียประโยชน์จากภาพลักษณ์ดีๆของภาวะความเป็นผู้นำของประเทศไทยที่ตัวเองเป็นตัวแทนของประเทศแล้วก็ต้องเดินออกสู่สายตาชาวโลกเนี่ยผมว่าเรื่องนี้สำคัญฝากเอาไว้สำหรับทุกๆท่านฮะไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตาม
อืม อืม ได้
มีวิธีไหมฮะ
ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะบางทีก็สอนยากสอนเย็นเนาะของแบบนี้ขนาดเขามีกฎกติกายังไม่เรียนรู้เลยใช่ไหมฮะเออคือ ผมว่ารอบหน้าเนี่ยพิจารณากันดีๆเถอะครับ อย่างน้อยๆใครหลายคนบอกว่าโอ๊ยไม่ชอบสร้างภาพ ด้วยความเคารพฮะช่วยสร้างภาพหน่อยครับ
อืม
เพราะภาพมันคือสิ่งที่จะ จดจำเป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นเขาตัดสินใจ เป็นสิ่งที่มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา สู่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
อืม
ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ช่วยช่วยสร้างภาพนิดนึงบ้างก็ได้ฮะ <laughs> เออนะครับฝากเอาไว้ครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับอาเอาละวันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคุยกันใหม่อาร์ตขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่โต้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ